สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้มาเจอกันคือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาแกง ยอดบักพร้าวอ่อนนะครับ มื้อนี้ได้ยอดบักพร้าวมาจากตลาดคำไฮขอนแก่น หม่องเก่านะครับผม ก็ห่างหายกันไปโดนนะครับสำหรับการทำอาหารเนื่องจาก ตลาดปิดไปพักนึงนะครับ ตอนนี้กลับมาทำเมนูได้คือเก่านะครับ มื้อนี้ได้ยอดบักพร้าว อันนี้ก็ราคา25บาทครับเขาแบ่งขายนะครับ เป็นแพ็คเป็นแพ็คนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิมาแกงใส่เห็ดฟางนะครับแกงใส่เห็ดฟาง ฝานตามความชอบนะครับสิเอาบางหรือเอาหนา จากนั้นก็มาเตรียม ยองยานางครับ ยานางเฮายองเอาเนี่ยก็สิได้ความเข้มข้นนะครับ ถ้าไปซื้อเขามาเป็นถุงก็ สิบ่ค่อยเข้มข้นปานใด ก็ค่อยยองขยี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่า สิได้น้ำเขียวๆนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ จากนั้นเราก็สิพักไว้แล้วก็จะไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นต่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิมาเตรียมตำข้าวเบือนะครับ ข้าวสารข้าวเหนียวเนี่ยใส่น้ำประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตำให้ละเอียดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียม พักไว้ก่อน จากนั้นเราก็สิมาตำพริกนะครับพริกกับหอมแดงต่อ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับ ส่วนผมนี่ก็สิบ่ค่อยใส่หลายนะครับพริก ส่วนใหญ่สิเน้นเป็นลูกโดดนะครับ ถ้ามันเผ็ดแห้งแล้วมัน รสชาติมันเสียนะครับ ตำพอหยาบๆประมาณนี้ก็ พักไว้ก่อนนะครับ จากนั้น ไปเฮ็ดขั้นตอนอื่นกันต่อครับ มื้อนี้ได้ยอดผักขามางามๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆนะครับเตรียมพักไว้ บางท่านบางคนก็สิบ่ค่อยชอบนะครับเพราะว่า กินของเขาก็สิมีเอกลักษณ์นะครับ ผู้ใดชอบก็ใส่ผู้ใดบ่ชอบก็บ่ใส่นะครับ เสร็จแล้วประมาณนี้ครับ จากนั้นก็มาเตรียมตั้งหม้อแกงกันเลยครับบาดนี้เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้ว ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปนะครับ เราสิกรองเอาแต่น้ำนะครับส่วนกากของใบยานางเนี่ยเราก็จะเอาทิ้งนะครับ น้ำก็สิข้นๆ จากนั้นเราก็สิ ทุบตะไคร้จัก2หัวนะครับทุบตะไคร้จัก2หัวใส่ เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ใส่หอมแดงกับพริกที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ ใส่ข้าวเบื่อตามลงไปเลยนะครับ หลายหน่อยนี่ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราสิแกงนะครับ ถ้าใส่หลายจนเกินไปแล้วมันสิ น้ำมันจะเหนียวนะครับ คนๆให้มันแตกตัวออกจากกันนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ ยอดบักพร้าวเราลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ตามลงไปด้วยเห็ดฟางเลยนะครับ ใส่เห็ดฟางตามลงไปเลย มื้อนี้ สิเป็นเห็ดฟางลูกน้อยๆนะครับสิบ่ได้ ตัดเครื่องสิใส่เป็นลูกเลย เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยลูกโดดนะครับใส่ลูกโดดลงไปอีกจักหน่อย จากนั้นก็ รอให้เห็ดฟางกับ ยอดบักพร้าวสุกนะครับ แล้วเราก็สิมาปรุงรสกันต่อนะครับ หลังจากน้ำเริ่มเดือดขึ้น ต่อไปเราก็สิมาใส่ น้ำปลาร้านะครับ แล้วแต่มักเด้อครับพี่น้อง นัวๆแหน่ก็จัก 2-3 ทัพพี ขาดบ่ได้ก็ ผงนัวครับ ใส่ผงนัวลงไปนำ พอประมาณนะครับ ส่วนผสมเราสุกแล้วเราก็สิใส่ผักลงไปเลยนะครับ ผักขาที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลย ตามด้วย ผักอีตูนะครับ ใส่ผักขากับผักอีตูลงไปแล้วก็ กลิ่นเริ่มออกแล้วครับกลิ่นเริ่มออกแล้ว เริ่มหอมแล้ว จากนั้นเราก็ ให้ผักมันยุบจักหน่อยนะครับเราก็ชิมรสเบิ่ง ว่ารสชาติขาดเหลืออิหยังเราก็เติมตามใจชอบนะครับ ก่อนสิปรุงก็ ชิมรสเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจ ขาดเหลือหยังก็สิได้เติม ถ้าแซ่บแล้วก็ เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้น แกงยอดบักพร้าวอ่อนใส่เห็ดฟางนะครับ กินหอมๆน้ำข้นๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ